อานยองทุกทุกคนทุกท่านครับ พบกับผมในต้นเทียวพีครับ แล้วในวันนี้ที่ ที แปด ผมก็จะมาสันนิษฐานเรื่องซอมบี้ตาบอดนั่นเอง เอาละอันแรกเลยนะครับ มันจะโจมตีเราอย่างไร ถ้ามันตาบอด อันนี้ผมก็มีสันนิษฐานเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องนี้ มันจะโจมตีเราได้ถ้าว่ามันได้ยินเสียงของเราเดินนะครับ เหมือนกับ Toxic Spitter กับ Big One นั่นเองนะครับ เวลาที่เราเข้า map แล้วมันจะวิ่งมาหาเรา เพราะว่ามันได้ยินเสียงฝีเท้าของเราเมื่อเราก้าวเข้ามาใน map แล้วถ้าโชคดีไป เวลาเราหมอบมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรา หรือแม้แต่เห็นเราเดินเลย เพราะว่ามันตาบอดนั่นเอง แล้วอันที่สองนะครับ ก็คือมันจะได้กลิ่นเราเวลาตัวเราเหม็นนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าซอมบี้ทุกตัวจะได้กลิ่นเราเวลาเราตัวเหม็น เอาละสันนิษฐานอันที่สองเลยนะครับ ว่ามันจะเร็วเท่าไหร่ อันนี้ผมคาดการณ์ไว้ว่ามันจะเร็วเท่ากับไอ้อ้วนในบังเกอร์นะครับ เพราะว่ารูปร่างที่คล้ายกับบิ๊กวันนั้น แต่ว่าตาบอดก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกนะครับ เอาละมาที่การโจมตีของมันเลยนะครับ ว่าจะแรงเท่าไหร่กันแน่ ผมคิดไว้ว่าการโจมตีของมันจะอยู่ระหว่างที่ ยี่สิบห้าหาห้าสิบ นะครับ แล้วมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะโจมตีมากกว่า ห้าสิบ เหมือนกับไอ้อ้วนในบังเกอร์นะครับ เพราะว่ารูปร่างที่ใหญ่โตแบบนั้นอาจจะไม่โจมตีแบบระดับต่ำแน่นอนนะครับ แล้วมันจะรับ damage ของเรามากเท่าไหร่กันแน่ มันจะรับ damage เราเหมือนกับที่ Big One หรือเปล่า อันแรกเลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะรับ damage เหมือนกับซอมบี้ทั่วๆไปนะครับ หรือไม่มันจะรับ damage แบบต่างออกไปนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามี damage ห้า ก็จะเท่ากับหนึ่ง damage ที่เราโจมตีมันนะครับ สมมุติว่าผมมีไอ้ spear นะครับ ก็หอกนั่นเองนะครับ โจมตีได้สิบ ก็ซอมบี้ทั่วไปจะรับ damage สิบ แต่ซอมบี้ตัวนี้จะรับได้แค่สองนั่นเอง แล้วซอมบี้ตัวนี้มันจะอยู่ที่ไหนกันแน่ มันอันแรกเลยนะครับว่ามันอาจจะอยู่ในบังเกอร์ อันที่สองผมคิดว่าจะเป็นพวกป่าธรรมดาอย่างป่าแดงนะครับ แต่ว่าผมรับประกันเลยว่ามันจะไม่อยู่ใน map หิมะนะครับ เพราะว่าด้วยรูปร่างของมันนั้นที่ผู้พัฒนาได้ออกแบบมา มันไม่เหมือนที่ซอมบี้ตัวนี้ว่าจะอยู่ใน map หิมะหรอกนะครับ เพราะว่าตัวของมันนั้นไม่เหมือนกับซอมบี้ที่อยู่ใน map หิมะเลยสักนิดเดียว ผมก็ไม่สามารถพูดอะไรมากมายนอกจากนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็เยอะแล้ว ผมก็คิดว่ามันอาจจะมาใน หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อานยอง